Brightly beams our Father's mercy
ในทุกหมู่บ้านจะมีหนึ่งครอบครัว
lighthouse evermore. But
ที่มาพร้อมกับความลับ
he gives the keeping.
ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง
แม่จะมารับหลังเลิกเรียนนะ เด็กคนอื่นมองหนูเป็นตัวประหลาด
Carrie บทกวีเธอได้เตรียมมาไหม
หนูไม่อยากเป็น หนูอยากเป็นเหมือนกับคนอื่นเขา ยิ้มหาพระแสงอะไรไม่ทราบ หนูพยายามที่จะเป็นคนปกติก่อนที่มันจะสายเกินไป จงช่วยผู้ที่หลงทาง เธอเป็นผู้บริสุทธิ์และขอคำสาปแช่งแห่งหยดเลือด
แม่ มันไม่ได้มีคำแบบนั้นในคัมภีร์ไบเบิลเลยนะ
เข้าไปในห้องเก็บของและอธิษฐานซะ
ไม่
อธิษฐานซะ
ไม่ แม่
ไม่ อธิษฐานซะลูก
แม่
อธิษฐานแล้วขออโหสิกรรม
แม่ปล่อยหนูออกไป ช่วยด้วย
สร้างจากนิยายสตีเฟนคิง
ตอนหนูมีสมาธิ หนูจะทำสิ่งของขยับได้
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมีพลังวิเศษ
ไม่มีคนอื่นที่เหมือนหนู และทำเหมือนหนูได้
เพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
ลูกรู้ใช่ไหมว่าปีศาจไม่มีวันตาย แต่มันจะเอาร่างของคนไป เราจึงต้องฆ่าคนแทน
ไม่
เร็วๆนี้ สัปดาห์หน้ามีงานพรอม ถ้าเธอไม่มีคู่ เธอคู่กับฉันก็ได้นะ
แม่ หนูจะไปงานพรอม ไม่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  พวกเขาจะหัวเราะเยาะลูก พวกเขาจะเยาะเย้ยหยุดเถอะแม่
ทุกคน
ถ้าพวกเธอสองคนกำลังเล่นมุกตลกกับแม่สาวคนน่าสงสารคนนั้นแล้วก็
จะจดจำชื่อเธอ
ราชาและราชินีได้แก่
โครีเกสโมดเลส ผู้ชิงรางวัลออสการ์จูเลียน มัวร์ Carrie สาวสวยสยอง